อันนี้หลังจากเมื่อวานเนาะที่เราไปถ่ายสวน แล้วดูดิกะเพราแบบขึ้นรกมาก อันนี้ก็คือน้องขึ้นเอง แล้วพอหน้าฝนก็คือดกจริงๆ ทั้งดกทั้งเยอะแล้วแบบว่ามีหลายกออะ ก็เลยคิดว่าโหไม่ได้การละสงสัยต้องตัดแต่งสวนซะหน่อย ดูก็คือกะเพราขึ้นจนแบบกินพื้นที่ไปแบบว่าเกือบทั้งสวนแล้ว อันนี้ก็เหลือติดแค่ มะเขือเทศที่ขึ้นมาหย่อมๆหน่อยๆ อันนี้ก็คือทิ้งเศษอาหารแล้วน้องก็ขึ้นเองแบบก็ขึ้นดกเหมือนกันนะ หวังว่าจะติดลูกให้ นี่ค่ะ หลังจากเห็นสวนรกทนไม่ไหววันนี้ก็เลยมาทำการตัดแต่งสวนโล่งแล้วทีนี้ อันนี้ก็คือสภาพหลังจากตัดแต่งเสร็จแล้ว เราก็เลยตัดกะเพราแบบว่าเล็มยอดแล้วก็ทำให้เป็นพุ่มๆเลยอ่ะ ก็จะแบบว่าใบเสมอกัน นี่แบบว่าค่อยดูแบบสวนโล่งสบายตาหน่อย นี่ก็ดูเป็นพุ่มเลยส่วนใบที่ตัดไปก็ทิ้งไว้ตรงโคนแหละเดี๋ยวน้องก็มาเกิดขึ้นใหม่อยู่ดี นี่ เห็นไหมกะเพรากอนี้เราเริ่มน่าดูแล้วเริ่มเป็นพุ่มให้แล้วเสร็จแล้วก็เหลือมะเขือเทศมะเขือเทศเราก็มาทำค้างไม้อันนี้ให้น้องไต่เพราะว่าน้องขึ้นแล้วมันก็เยอะอะแล้วเราก็ไม่อยากถอนต้นไหนทิ้งไง